โอ้ วันนี้เราเป็นเกษตร ชาวสวนเกษตรกรค่ะ อู
โอ้พ่อไปตัดให้หน่อยดิ
้ นู่นดูดิ ดูน้ำน้ำไหลลงคลอง อู้หญ้าเยอะเนาะ หญ้าเยอะหญ้าเยอะ หญ้าเยอะมากเลย
ฉีดแล้วเมื่อวาน
ฉีดยาแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวสามวันสี่วันคงตายหมดอะ
เพราะว่าเหลืองแล้ว
มันเหลืองแล้วมันเหลืองแล้ว
โอ้ยาเขาสุดยอดนะจ๊ะ
อืม
จะไปว่าของเขาไม่ได้เนี่ย
แต่หญ้าพวกนี้ไม่ตายนะ
ฮะ
หญ้าพวกนี้
หืม
ยังสิ
ตายแต่หญ้าขน
เออดีไปก่อนให้มันยากขนตายไปก่อนเถอะ
ใช่ไหม อืม
นะ อู้ยุ่งยุ่ง
อู้ยุงเยอะยุงเยอะ
ไปไปไปยุ่งยุ่ง
ยุงเยอะมาก
ไม่ได้แล้ว
ไป ยุงเยอะ วันนี้เรามาปลูกหลายอย่างนะคะ วันนี้เรามาปลูกมะระขี้นกเรามาปลูกพริก มาปลูกต้นกล้วย